เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอุปกรณ์สวมใส่แบบไม่ได้เปลืองงบมากกันแล้วกันนะครับ เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่เล่นในช่วง โอ บี ที นะ ตอนนี้เนี่ยชุดเกราะอาวุธต่างๆ อะไรที่มันเป็นของแจกมันหมดเวลา เริ่มต้นกันเลย
เอ ซี เค Game Top Up Center บริการเติมเกมมือถือที่สะดวกปลอดภัย เติมไว จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ให้บริการเกมออนไลน์มากมาย อาทิเช่น Valorant พี ยู บี จี Mobile Free Fire อาร์ โอ วี Genshin Impact และอื่นๆอีกเพียบ สอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage เอ ซี เค Game Top Up Center นะครับ
อันนี้เป็นแนวทางสำหรับทุกสายอาชีพเลยก็แล้วกันนะครับ วิธีการทำของ Cabal เบื้องต้น สิ่งที่เราจะต้องโฟกัส ผมแนะนำให้ทุกคนโฟกัสที่ Max Crit Rate ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับเอาไปเปิด stat ดูกันดีกว่าว่าตัวละครแบบเพียวๆเลยเนี่ย ผมขอถอดของที่ผมใส่ทั้งหมดก่อน อันดับแรกในจักรวาลของ Cabal นะครับ การทำอุปกรณ์สวมใส่ สิ่งแรกที่ทุกสายอาชีพต้องโฟกัสนะครับ ก็คือ Max Crit Rate Max Crit Rate คืออะไร ให้ทุกคนดูตรงนี้ครับ Critical Rate นะครับ มันจะมี ห้าเปอร์เซ็นต์ ทับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Max Crit Rate คือตัวหลังครับ ถ้าสมมตินะครับ คุณมี Max Crit Rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณทำ Crit Rate มาเกิน เราจะเรียกกันว่า Crit Rate มันล้น มันจะใช้ได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สิ่งที่จะทำให้เอ่อ Critical Rate ที่เราทำมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันแสดงผลจริง ก็คือคุณต้องทำ Max Crit Rate หรือว่าตัวหลังเนี่ย ให้มันมากขึ้นนะครับ ก็ Max Crit Rate เนี่ยได้จากไหนบ้าง ผมจำได้ไม่ค่อยหมดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคร่าวๆเมื่อก่อนเนี่ย มันจะมีอุปกรณ์ที่เป็นของ craft นะครับ เรียกว่าเป็น Craft Master แต่ผมไม่แน่ใจ ซี บี ที เหมือนจะไม่ได้เปิดระบบ craft หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราก็จะตามมีตามเกิดไปก่อนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันเพิ่ม Max Crit Rate ถ้าผมจะไม่ผิดมันน่าจะเป็นสร้อยเพนหรือเปล่า สร้อยเพนในตลาดไม่มีเลยแม้แต่เส้นเดียวในช่วง ซี บี ที ทราบว่าไม่มี drop เพนมี drop ป่าวะจำไม่ได้ แต่ว่าจริงๆมันเป็นสร้อย craft อะอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้พิจารณานะครับ ก็คือความสามารถติดตัวของตัวละครนะครับ ให้คุณไปดูที่พวก skill ของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมี skill ที่เป็น skill อัปเกรด skill special นะ ยกตัวอย่างเช่นไอพวกตัวละครตระกูล Force ทั้งหลาย ตระกูล Force ทั้งหลายเนี่ย มันจะมีตรงในช่องเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะ ใครเล่น Force Shield Force Blade Force Archer Force Gunner ลองไปดูที่ช่องที่ช่อง Battle Style นะครับ หรือว่าหรือว่าช่องอะไรสักอย่างแถวๆเนี้ยแถวๆ Special เนี่ย มันจะมีอยู่อย่างเช่น Force Shield ตัวเก่าผมอะมันจะบอกเลยว่าคุณมีแบบ Critical Rate หรือว่ามี Critical Damage ติดตัวมาเท่าไหร่นะครับ อันนั้นก็เป็นหนึ่งตัวช่วยที่จะทำให้การทำของเนี่ยมันก็อาจจะไม่ลำบากนักนะครับ ตอนนี้เนี่ยในเซิร์ฟ ซี บี ที นะไม่มี สร้อยเพน แล้วก็ไม่มีของ Craftman Craft Master ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำของโดยอ้างอิงจากแค่ stat เบื้องต้นตรงนี้ก็แล้วกัน มันจะได้ไม่ใช้งบประมาณมากเกินไป ไอ้เรื่อง Max Crit Rate เนี่ย เดี๋ยวไว้ โอ บี ที เดี๋ยวเราค่อยมาหาของที่มันน่าจะเพิ่ม Max Crit Rate อ้อขอพูดเรื่อง Max Crit Rate อีกนิดนึง มันจะมีของ option ที่มันชื่อ option ว่า Extreme นะครับ อ่ะเนี่ยครับ option option ที่ชื่อว่า Extreme นะครับ มันจะได้ Max Crit Rate เนี่ยยกตัวอย่างเช่นอันเนี้ยเนี่ยเห็นไหม อ่าดูนี้เลยแล้วกันสีม่วง Max Crit Rate เนี่ยอันเนี้ยของของ option ของ Extreme คือบวกหนึ่งนะครับ เอไม่แน่ใจว่ามันมีมากกว่านี้หรือเปล่า โอเค เรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ชิ้นแรกที่เราต้องโฟกัสเลยอ่ะ มันคือส่วนหัวเว้ย เพราะว่าส่วนหัวเนี่ยมันจะมี option พิเศษ ขออนุญาตเปิดไฟล์ไฟล์หนึ่งให้ดูนะครับ เป็นตารางของอุปกรณ์สวมใส่แต่ละชิ้นนะครับ ว่าแต่ละชิ้นนั้นเนี่ยมันมี option อะไรที่สามารถเป็นไปได้บ้าง สามารถยัดได้บ้าง สามารถออกได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ในช่องอุปกรณ์ของ Max Crit Rate เนี่ยก็จะมีในส่วนเสื้อนะครับ Max Crit Rate สามารถยัดได้ สามเปอร์เซ็นต์ ถุงมือนะครับยัดได้อีก สามเปอร์เซ็นต์ มอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์ Blue อาร์ ดับเบิลยู สาม อาร์ ดับเบิลยู ห้า คิว ดับเบิลยู เจ็ด นะครับ ได้อีกอย่างละ สองเปอร์เซ็นต์ รวมๆกันแล้วเนี่ย Max Crit Rate นะ จากของแบบเบเบนะ ไม่ใช่ของยังไม่ใช่ของที่แบบเทพๆอะไรมากเนี่ย มี สาม หก เก้า สิบ สิบสอง ก็คือจาก ห้าสิบ เป็น หกสิบสอง ใน patch แรกๆนะ ไม่ใช่ patch หลังๆนะครับ patch หลังๆมันอาจจะมีของเทพๆอะไรมาเพิ่มที่มันทำได้มากกว่า หกสิบสอง ผมเคยเห็นคนทำ เจ็ดสิบห้า อย่างเงี้ย ก็ก็อันนี้ก็เดี๋ยวไว้ไกลๆแล้วว่าอีกที โอ้โทษที แม่งลืมกดไอ้นี่เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ ผมว่าน่าจะต้องเริ่มที่หัว ชิ้นแรกเนี่ย เราดูก่อนว่าเราทำหัวได้เท่าไหร่นะครับ patch นี้เนี่ยถ้าจะเอาเฟี้ยวเลยเนี่ย มันก็ต้องทำ จี แปด เนาะ แต่ผมว่า จี แปด เนี่ยมันจะเปลืองงบ มันจะเปลืองงบมากๆ แล้วเราก็จะทำลำบาก ขอไฟเมื่อกี้ได้ไหม ได้ครับ ทักมาในเพจก็ได้เดี๋ยวส่งให้ ผมว่านะ เรามาสตาร์ทที่ Shadow เท เท ดีกว่า ผมว่ามันจับต้องได้เข้าถึงง่ายแล้วไม่เปลือง เพราะว่าหินเหินมันก็ใช้หินกลาง สำหรับมือใหม่ อันนี้ผมเอ่อเพิ่มเติมให้นิดนึง ว่า ทำไมผมถึงบอกว่า เฮ้ย เริ่มต้นเนี่ย Shadow ไทเท ดีกว่า เพราะ Shadow ไทเท เนี่ย มันยังเป็นของเกรด medium คำว่าเกรด medium คืออะไร ไอ้เพื่อนๆยกมือใหม่ดูตามนะครับ สำหรับเพื่อนมือใหม่อาจจะไม่ค่อยทราบ อย่างเช่นหินอัปเกรดเนี่ย อัปเกรดคอ low นะครับ low เนี่ยมันก็จะใช้ได้แค่เนี่ย อ่าถ้าเป็นอาวุธก็จะเป็น Shadow Steel นะครับ แล้วก็ Citrine หรือต่ำกว่าก็คือ Shadow Steel ลงไปนะครับเอ่อ Shadow Steel ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น จี สี่ หรือเปล่านะ ลืมจะไม่ได้ G อะไรไม่รู้นะครับ อันนี้คือเรียกว่าเป็นระดับต่ำพอ อุปกรณ์ระดับต่ำเนี่ยทั้งอัปเกรด core ทั้งไอ้พวกใบยัด orb อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ระดับ low ทั้งหมด ทีนี้พอระดับสูงขึ้นมาก็คือ อัปเกรด core ระดับ medium นะครับหรือก็คือเม็ดส้มนะครับเม็ดส้มเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ Blue Steel ถึง Shadow Tithe หรือว่าเซตธนูก็จะเป็น Aqua Orb ก็จะเป็น Aqua Armor เนี่ยก็คือ Blue Steel ถึง Shadow Tithe นะครับ Astral Bite ก็คือ Blue นะครับเนี่ย ก็คืออัปเกรดสำหรับอุปกรณ์ขั้นกลาง ทีนี้ เป็นขั้นที่สูงขึ้นมาก็จะเป็นขั้น High แล้วทีนี้ขั้น High เนี่ยมันสตาร์ทขั้นแรกที่ออสเมียมแล้วถ้าคุณจะทำของออสเมียมจะตีบวกออสเมียมจะอัปเกรดออสเมียม มันจะแบบ ต้องใช้ของขั้น High ทั้งหมดอะใบยัด orb หินอัปเกรดซึ่งมันแพงคุณนึกภาพว่าคุณจะต้องซื้อเอ่อใบ cri rate high อย่างเงี้ยจะสังเกตว่าใบหนึ่งเนี่ย cri dam ไม่แพง cri rate แพงกว่า เนี่ยครับใบเดียวเนี่ยหกเจ็ดหมื่นเข้าไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้นะครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมช่วงต้นเกมเนี่ยไม่ค่อยแนะนำหรอกให้ทำของออสเมียมนะครับเอาแบบสักกลางเกมค่อยค่อยปรับก็ได้แค่ของ Shadow Tithe เนี่ยมันก็ผมว่าดันหนึ่งร้อยสามสิบห้าก็เอาอยู่แล้วนะเป็นอันว่าเข้าใจกันนะครับว่าทำไมผมถึงสตาร์ทที่ Shadow Tithe เรามาเริ่มที่หัวก่อน Armor Helmet อันนี้ของผมเป็น จี แอล เนาะ เอาเป็น Shadow Titanium จี แอล นะครับตกลงแล้วก็ Epic เนี่ย เอ่อมันก็ จริงๆเขาน่าจะเอา rate แหละแบบ Simple Simple นะนะอันดับแรกหัวที่ผมต้องการเนี่ยขอเป็น cri rate สองรูนะครับขอเป็น cri rate สองรูเลื่อนเลยถ่ายดูเลย Shadow Titanium จี แอล Fatal บวกสาม สองรู rate แปดนะครับซื้อ โอเคมา ทีนี้ขั้นตอนแรกเราต้องตีบวกมันก่อนถูกปะมันจะต้องใช้ medium ของมันไม่มีการระเบิดใช่ไหมตีแตกก็ไม่มีการระเบิดอะไรบวกรัวๆไปเลยเหรอง่ายเกินเหรอโอเคติดบวกสิบแล้วอ่ะ จุดเริ่มต้นนะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับพอได้หัวมาแล้วเนี่ยตีบวกให้มันเป็นบวกสิบก่อนนะครับต่อไป เราต้องการอะไรล่ะ ในช่องสล็อตนะครับอันดับแรกเรามีสองสล็อตแต่ว่าเราต้องการ สามสล็อตถูกไหมผมจะต้องคำนวณก่อนว่า max rate ตอนนี้ผมเท่าไหร่แล้ว rate ในตัวผมเท่าไหร่อันนี้อันนี้มันค่อนข้างเป็น mathematic mathematic เป็นเรื่องการคำนวณนิดนึงนะเพื่อนนะขออนุญาตเปิด stat ให้ดูที Cabal เนี่ย สำคัญเหี้ยๆที่คนเขาจะแบบโฟกัสกันซะเป็นส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ max cri rate นี่แหละนะครับที่มันจะปวดหัวนิดนึงคือตอนนี้ผมมี max rate มาห้าสิบนะครับแต่ว่าผมมีของอื่นอย่างเช่น เนี่ยผมมีมอไซค์มาแล้วเนี่ย rate มันมาเก้าเดี๋ยวแล้วก็มีแหวนอย่างอื่นอีก เนี่ย rate มันมาสิบห้าเดี๋ยวผมจะใส่ของพวกเนี้ย ให้ครบทั้งตัวก่อน แล้วดูว่า rate ของผมเนี่ยมันล้นหรือเปล่า หรือว่ามันขาดอยู่เท่าไหร่ แล้วเราต้องเติมเท่าไหร่นะครับ อันนี้สำคัญเพื่อนๆ วิธีการทำของ Cabal เขาจะไม่ค่อยทำของแบบ rate ล้นกัน เพราะ rate ล้นเปิมันไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับ rate ล้นมันไม่เกิดประโยชน์อะไรเอาผมขอใส่ของพวกนี้ก่อนนะครับอ่ะมอไซค์มีอันนี้นะครับเป็น rate สิบห้า ทีนี้เราไปดูว่าตอนนี้ rate เราแม่งเท่าไหร่ rate เราตอนนี้มันยี่สิบเก้าใช่ไหมครับ ก็คือมันขาดอีกเท่าไหร่คร่าวๆถ้าเราไม่ทำ rate ห้าหก จริงๆผมจะทำผมจะทำ <laughs> ผมจะทำเดี๋ยวผมจะไปหาซื้อใบ rate นะครับเอาขอขออัญเชิญเครื่องคิดเลขก่อน ขออัญเชิญเครื่องคิดเลขก่อน ผมตั้งใจจะทำ max rate ห้าหกตอนนี้นะครับ ก็คือเสื้อกับมืออีกอย่างละอีกอย่างละสามเป็นหก ห้าสิบหก ตอนนี้เรามาแล้วยี่สิบเก้าเราก็จะลบออกไปยี่สิบเก้า อ่ะทีนี้ rate ขาดยี่สิบเจ็ดทีนี้เราก็ต้องมาพิจารณาแล้วว่าไอ rate ยี่สิบเจ็ดเนี้ยเราจะเอาจากที่ไหน เท่าที่แบบพื้นฐานสุดๆเลยนะ ผมว่าเอาจากหัวเนี่ยมันง่าย เอาจากหัวเนี่ยมันง่าย หัวเนี้ยมันมาแล้วแปดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปหาใบ armor มายัดเพิ่ม เราจะหานะ cri rate นะ เกรดก็จะเป็น medium นะครับ โอ้พ่อมึงแพงขนาดนี้ เลี้ยงต่ำโอเค armor scroll armor scroll medium cri rate up โอ้ใบพันห้าถูกอย่างขี้จัดเลย แล้วก็มาดูว่าเราต้องการอะไร เราต้องการ rate ใช่ไหมครับ rate อันนี้มันใบเท่าไหร่ครับ อันนั้นงงไปหมดไม่เคยเล่นงงงง Cabal เป็นเกมที่ทำ op งงมากซับซ้อนมากนะครับ นี่อันนี้คือแค่แบบตีบวกแล้วก็ยัด op นะ ในขั้นสูงต่อไปแม่งจะมี Chaos Upgrade แม่งจะมีหาเหวอะไรมาอีกแบบ คือสเกลพลัง Cabal แม่งเวอร์วังอลังการอะแม่งมีการอัปเกรดอุปกรณ์อะไรที่แม่งซับซ้อนมากกว่านี้อีกเยอะเลยครับ โอเค อ่ะวิธีการอัปเกรดเอ่อหรือว่าเอาไม่ใช่อัปเกรดสิ วิธีการยัด option นะครับก็หรือว่ายัดใบ op เนี่ยสำหรับเกม Cabal นะ อันดับแรกก็ต้องมีใบก่อนนะครับ อันดับสองเราก็จะต้องใช้เอ่อเขาเรียกว่าเป็น Force Core ในระดับเดียวกับไอเทมที่ไอเทมต้องการ Force Core เนี่ยสมมติเป็นศูนย์นะครับ เพื่อนๆสังเกตเปอร์เซ็นต์ตัวนี้เป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ผมใส่ หนึ่ง ปึ้งเป็น สี่สิบหก ผมใส่ สอง ปึ้มเป็น ห้าสิบเอ็ด แต่ตอนนี้ ซี บี ที Force Core Medium เนี่ยเยอะจนจะยัดตื่นตายอยู่แล้ว แม่งกดสูงสุดไปได้เลย แล้วทำไมกูมีอยู่แค่ เก้า เม็ดถามจริง ฮัลโหล เพื่อนขอ สิบ เม็ดได้ไหม Force Core Medium เดี๋ยว อยู่ไหนหมดวะ ใบ op แรกใบแพงๆก่อนไหมครับ ใบแพงๆคือใบอะไรอ่ะ ใบแพงๆหมายถึงว่าใบแอมใบอะไรเหรอ หมายถึง op อื่นที่แพงกว่า มี op แพงกว่า rate ด้วยเหรอ ส่วนหัว เดี๋ยวก่อนนะผมดูก่อน ส่วนหัว Defense คริดา cri rate เอช พี เอ็ม พี เอ แอล แซด Drop หนึ่งสล็อตสองสล็อต อี เอ็กซ์ พี Skill Sword Amp จะเอา Amp เหรอ ผมว่า Amp มันไปใส่ชิ้นอื่นได้นะ เพราะว่า เอ่อสมมุติว่าเราทำหัว rate แล้วหัว rate มันเกิดพอรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยเรายัดแม่งแอมสามใบเลยเพราะ rate เราตันแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอย่างนั้นมันน่าจะง่ายกว่าง่ายกว่าสมมติว่าเฮ้ยหัวแม่งใส่ rate เอ้ยใส่แอมเจ็ดไปอันนึงและอีกสองอันใส่ rate อะไรอย่างเงี้ยผมว่าหัวเนี่ยสำหรับผมที่ผมถนัดนะและคิดว่ามันง่ายคือเอาหัวเป็น rate ไปเลยอันเดียวตึงๆส่วนชิ้นอื่นอย่างเช่นอ่าอาวงอาวุธ ชุดชุดเกราะรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะที่แน่ๆชุดเกราะกับถุงมือมันต้องโดน max cri rate ไปแล้วหายไปแล้วรูหนึ่งใส่ cri ดาใส่ cri ดาไม่ได้ rate ไม่พอ rate ไม่ถึงใส่ cri ดาไม่ได้ครับถ้าใส่ cri ดาที่หัว rate จะไม่ถึง rate เนี่ยมันมีแค่เพื่อนๆดูนะคำว่า rate ไม่ถึงคืออะไร cri rate มันใส่ไม่ได้ทุกส่วนนะครับเพื่อนๆดูอันนี้นะ นี่นะ cri rate มันอยู่ที่ช่องหัวนะครับ เสื้อมือเท้ามันใส่ rate ไม่ได้ แล้วก็เป็นอาวุธซึ่งอาวุธเนี่ยแม่งถ้าเรา rate ถึงแล้วอะเราไปใส่สามแอมเราไปใส่ damage อะไรอย่างเงี้ยมันง่ายกว่าไง rate มันมีแค่หัวแล้วก็อาวุธนะเว้ย มันใส่ damage ที่หัวเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แน่ๆล่ะผมว่านะครับไม่ได้แน่ๆยกเว้นยกเว้นมันมีข้อยกเว้นยกเว้นกรณีหนึ่งคุณเล่นอาชีพที่ มันเป็น force อะไรอย่างเงี้ยตระกูล force อะ force shield force blade force นน force นี่ force นั่น force gun force archer ไอพวก force นั่นน่ะมันจะมี passive ติดตัวที่มันให้ rate มาแล้วอย่างเช่นอาจจะมี rate ติดตัวมาอยู่แล้วสิบแต้ม คำว่ามี rate ติดตัวมาอยู่แล้วสิบแต้มคืออะไรคือคุณประหยัดใบ rate ไปสองรูไงเพราะว่าใบ rate มันรูละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมล่ะคุณก็จะประหยัดใบ rate ไปสองรูอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอย่าง จี แอล อ่ะมันไม่ได้มีมันไม่ได้มี rate ติดตัวมาให้ตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นผมว่าหัวเนี่ยไม่น่าจะต้อง rate เอ่อใส่ได้แค่สองใบนะครับหัวใบที่สามไม่แสดงผลจริงมะเนี่ยมันต้องใส่ rate rate ดาใช่ไหมอ่ะ rate rate ดาได้เริ่มสักทีแบงค์แม่งลีลาว่ะ อ่ะ rate แล้วผมก็จะใส่ force core medium นะครับเพิ่มโอกาสความสำเร็จเนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย รูแรกนะครับก็คือ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จำก่อนจำไว้ด้วยนะรูแรกว่า เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับกำหนด option ปึ้งแหกโชว์ เก้าเปอร์เซ็นต์ แบงค์ทำแหกได้ดวงกูแม่งสุดยอดอยู่แล้วนะครับโอเค rate รูที่หนึ่งมาต่อไปก็จะเป็น rate รูที่สองนะครับ อ่ะ เห็นไหมว่ามันเหลือแค่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่พอ เงินก็คูณสองด้วยนะครับใบที่สองนะครับเงินคูณสองด้วยนะครับ สองแสนสี่ นะจากแสนสองแล้วก็อันนี้โอกาสติดก็ลดลงนะครับกำหนด option ปึ้ม นึกว่ากูจะเก่งโชว์แหกนะครับอ่ะต่อและทีนี้ สิ่งที่เราต้องการต่อมาก็คือรูที่สามถูกปะแต่เพื่อนบอกว่า รูที่สามเนี่ยรูมันจะได้อ๋อรูมันจะได้ rate เพิ่มใช่ไหมครับอ่ะทำมาดูทีละขั้นตอนโอเค slot extender medium กูอยู่ไหนก่อนตอนเนี้ยเอ๊ะแล้วก็รู้สึกว่ามันจะต้องสวมใส่ก่อนนะปะ ถ้าใส่แล้วก็คือ trade ไม่ได้เก็บไม่ได้นะอันนี้ก็ผมก็คงต้องต้องใช้เลยแหละ อ่า นี่คือการเจาะนะครับ เจาะกลางนะครับ slot extender medium กับหัวที่เราทำไว้ สามารถขยาย หนึ่ง สล็อตของอาวุธแล้วก็ชุดเกราะ slot extender จะเปลี่ยนสถานะเป็นผูกมัด ไอ ดี ทันทีนะครับ อ่ะ ปึ้ง เรียบร้อย แปด กับ สิบหก นะครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้เราเหลือ เมื่อกี้เราเหลือเท่าไหร่นะ ยี่สิบเจ็ด ผมขอย้อนเวลาตรงนี้ก่อน เราเหลือ ยี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ลบ สิบหก แล้วก็ลบอีก แปด ขาดอีกแค่สาม โอ้โห ใส่แหวนวงเดียว max rate ห้าสิบหก กูผ่านแล้ว แล้วก็ใบที่สามนะครับ ใบที่สาม อันนี้เนี่ย ตามที่เราตั้งใจไว้ เราจะเอาเป็น ดาใช่ไหม โอกาสสำเร็จนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช้ตังเกมนะครับ สี่แสนแปดหมื่น โคตรตึง เคาะหนึ่ง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และผมมาเก่งด้วย เรื่องการตีบวกเปอร์เซ็นต์สูงๆให้มันแตกไม่เชื่อดู โอ้โห ใจหายวาบเลย ใจหายวาบเลยนะครับ อ่ะ สำเร็จเสร็จสิ้นกระบวนนะครับ โอเค ติดตั้ง และนี่ก็คือหน้าตาของอุปกรณ์ต้นเกม ย้ำ ต้นเกม จะบอก นี่แค่ของต้นเกมครับ นี่ไม่ใช่ของที่ดีที่เทพที่สุดที่หาอะไรเลย ผมคิดว่าถ้าคุณทำเซต Shadow เนี่ย แบบทั้งตัวนะ บวกสิบทั้งตัว ใส่ออฟใส่อะไร จัดสรร option ให้ดี ดัน สามสิบห้า เซน่าเนี่ย เอาอยู่ สำหรับอาชีพที่ถึกพอ ยกตัวอย่าง ฟอร์สชิล กาลา อะไรประมาณเนี้ย ถ้าใส่เซต Shadow ไทเทบวกสิบ แล้วก็ทำออฟให้ดี ผมว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซียนาเอาอยู่ แต่ถ้าเป็นอาชีพตัวบาง อย่างเช่น Blader อย่างเช่น Wizard Force Gun อะไรพวกเนี้ย Force Blade ไอ้พวกตัวบางทั้งหลายอ่ะ ผมคิดว่ามันอาจจะต้อง ตึงมือ มันอาจจะต้องเหนื่อย มันอาจจะต้องอะไรนิดนึงอ่ะ แต่ถ้าเป็นกาลากับ Force Shield อ่ะ ผมว่าสบาย ทีนี้ไปดูที่ stat ตัวละครนะครับ ตอนนี้เนี่ย rate ผมมันบวม บวมครับ ใช้คำว่าบวมนะครับ เดี๋ยวผมขอถอดหัวให้ดูก่อน เพื่อที่เพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับ rate บวมคืออะไร ตอนนี้นะครับ max rate ผมเนี่ยเป็น ห้าสิบ แต่ว่าอันนี้เนี่ย rate ที่มีปัจจุบันเนี่ยคือ ยี่สิบเก้า ไม่นับหัวนะครับ แต่หัวเนี่ยมันมี rate มาเนี่ย ยี่สิบสี่ แปลว่ามันเกินครับ แล้วถ้ามันเกินทำยังไง เราต้องไปหา max rate เพิ่มกันครับ อ่ะเดี๋ยวอันนี้ผมขอใส่ไปก่อน ถือว่าเราสำเร็จไปแล้วหนึ่งชิ้นล็อกไว้เลย ถือว่าสำเร็จไปแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ ทีนี้จะไปหา max rate หาที่ไหน ขออนุญาตเปิดไบเบิลอีกทีนะครับ max rate เนี่ยมันก็จะเป็น option ที่จะใช้ได้เฉพาะเสื้อและมือ นะครับ เสื้อและมือ เท่านั้น เราจะเริ่มกันที่เสื้อกันแล้วกัน เสื้อที่เราต้องการตอนนี้ก็จะเป็น Shadow Taite อ่ะ เนี่ยคือสิ่งที่เรามองหาตอนนี้คือ เอ็ม เจ็ด สองรูแต่แพงมาก พอซื้อได้แล้วนะครับ ต่อมาก็ตามสูตรนะครับ เราก็ต้องเอาไปบวกสิบก่อน โอเค พอได้ดังนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมา หาของใส่กัน ซึ่งใบแรกที่เราต้องการคือ Max Cri Rate Medium นี่ Max Cri Rate Medium Armor ติดตั้ง ปึ้ง สิบ เมตรนะครับ แสนสองกับอีก เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ max cri rate สองพอสองแล้วเจาะรูสามมันจะเป็นสามถูกปะ อ่ะเจาะก่อน เรียบร้อยครับ โอเค max cri rate สามนะครับตอนนี้ max cri rate สามแล้วก็เดี๋ยวใส่ amp สองใบ amp แปดนะครับ amp แปดนี่มันเพราะเป็นได้รูใช่ไหมได้ object รูอีกรูหนึ่งใช่ไหมครับปกติมันจะเป็น amp เจ็ดป่ะต้อง amp อีกช่องหนึ่งต้อง amp อีกช่องหนึ่งนะครับอ่างั้นเดี๋ยวเราข้ามไปดูมือกันข้ามไปดูมือกันเผื่อมือมันจะแบบสามารถขึ้นได้เลย อัปเกรด แล้วก็ รั่ว เรียบร้อย บวกสิบ มือเนี่ย max cri ที่หลังสองใบแรกก็คือดาดาถูกปะ อ่ะ โอเค ต่อไปก็คือ เงินไม่พอแล้ว <laughs> เงินไม่พอแล้วเพราะสิ่งที่เราต้องการมันคือของแพง วันละแสนครับพี่เกมนี้ปกติทำเกราะก่อนอาวุธเหรอคะ เอ่อผมผมแนะนำอย่างนี้ครับ ที่ผมทำเกราะที่ผมที่ผมไล่ทำเนี่ยก็คือผมทำหมวกก่อนถูกไหม หมวกมาเกราะมามือเพราะว่าอะไรเพราะว่า option มัน fix ครับ เนี่ย หมวกเนี่ยสิ่งที่มัน fix ในหมวกคืออะไรก็คือพวก cri rate นะครับหมวกเนี่ยจะเป็นชิ้นเดียวที่มี cri rate ผมก็เลยทำหมวกก่อนเพราะว่าเราต้องทำคือง่ายๆเราต้องกำหนดก่อนว่าเราจะเอา max cri rate เท่าไหร่ในใจเราแต่ละ patch max cri rate ไม่เท่ากันนะจะบอก แต่ละ patch max cri rate ไม่เท่ากันและผมไม่รู้ด้วยว่า โอ บี ที เนี่ย มันเปิด patch max cri rate เท่าไหร่ ผมไม่รู้ถามว่า max cri rate มันได้จากอะไรบ้างมันก็อุปกรณ์สวมใส่นี่แหละนะครับ มันก็อุปกรณ์สวมใส่คือบางบางครั้งมันอาจจะมีอันนี้ผมจำไม่ได้นะว่ามีอะไรบ้างคือบางทีมันอาจจะมี เอ่อมอเตอร์ไซค์ max cri rate สัตว์เลี้ยง max cri rate หรือว่าเครื่องประดับนู่นนี่นั่นที่เป็น max cri rate อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจำไม่ได้ว่ามันมีอะไรบ้างลืมนะครับเราก็ต้องมาดูก่อนว่าใจเราอ่ะจะทำ max cri rate เท่าไหร่บางทีเราอาจจะมีสตรีมเมอร์ที่เขาเก่งๆมาบอกว่าเฮ้ย patch เนี้ย max cri rate แม่งทำได้เจ็ดสิบนะแบงค์อ่ะเราก็จะตั้งใจว่าโอเคถ้า max cri rate จะทำเจ็ดสิบเนี่ย มันจะต้องเอา cri rate จากไหนบ้าง มันจะต้องเอาสมมติว่าเราเรารู้แล้วเราทำ max cri rate เจ็ดสิบแน่นอนแนะนำว่าไล่ cri rate ก่อนสมมติคุณทำ max เจ็ดสิบได้คุณมั่นใจว่าแบบของคุณพอที่จะทำนะไม่ใช่ว่าแบบอ๋อ max cri rate แม่งเจ็ดสิบเดี๋ยวเราจะทำ cri rate เจ็ดสิบไม่ใช่คือคุณต้องมั่นใจก่อนว่างบประมาณของคุณเนี่ยแม่งพอที่จะทำ max cri rate คุณต้องมั่นใจในงบประมาณตัวเองด้วยไม่ใช่ว่าไอ้แบงค์บอกอ๋อไอ้แบงค์บอก max cri rate มันเจ็ดสิบงั้นเราก็ทำของ cri rate เจ็ดสิบสิไม่ใช่บางทีของทำ max cri rate อ่ะมันแพงมากอย่างเช่นทำ max cri rate หกสิบ ให้ดูตัวหลังนะครับตรงนี้นะ critical rate ของผมเป็นห้าสิบสาม ถ้าสมมุติจะทำ max cri rate หกสิบคุณอาจจะใช้งบสักร้อยล้าน gem อ่ะสมมติเลขเป็น M ก็แล้วกันสมมติทำ max cri rate หกสิบคุณอาจจะใช้งบร้อยล้าน M แต่จะทำ max cri rate เจ็ดสิบเนี่ยแม่งอาจจะกระโดดเป็นหมื่น M เลยก็ได้อะไรแบบนี้ครับคือเราต้องดูงบประมาณของเราก่อนผมอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างตัวเลขให้ดูนะครับแต่ว่าตอนนี้ patch ซี พี ที เนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจแล้วแหละว่าผมอะน่าจะทำได้ถึงห้าสิบหกเพราะว่าห้าสิบหกอะไรได้มาจากไหนบ้างห้าสิบหกมันไม่ยากห้าสิบหกคือนี่ครับเสื้อ max cri rate สามถุงมือ max cri rate สามและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมไล่หัวก่อน คือไอ้สองชิ้นเนี่ยผมเอาแน่อยู่แล้วสาม สามเนี่ยคือติดตัวทุกคนมีห้าสิบบวกสาม สามตรงนี้ก็เป็นห้าสิบหกถูกไหมอ่าเรารู้แล้วว่าเราจะทำห้าสิบหกเราก็ไล่ rate เลยไล่ rate ได้จากไหนบ้างล่ะหนึ่งก็คือหัว หัวเนี่ยได้ rate ช่องละห้านะครับผมก็เลยทำหัวก่อนและทีนี้หัวผมทำเสร็จแล้วใช่ไหม หัวผมตอนนี้เป็นเนี่ยครับ rate สิบหกกับอีก rate แปดก็คือ rate ยี่สิบสี่ นะครับตอนนี้ผมได้ได้ที่หัวเนี่ยได้มาแล้วยี่สิบสี่ กดเครื่องคิดเลขให้ดูนิดนึง max cri rate ที่เราจะทำ ในใจผมมีห้าสิบหกใช่ไหมครับ เราไล่หัวมาแล้วเท่าไหร่ยี่สิบสี่แล้วก็ลบยี่สิบสี่ ก็คือขาดสามสิบสองนะครับทีนี้เราไปไล่ชิ้นอื่นอีกมีอะไรบ้างล่ะอ้าวมอไซค์ cri rate มอไซค์มาเก้านะครับเราก็อาจได้มาแล้วเก้าลบไปเก้า มีอะไรอีก เมกะเฮฟเมกะเฮฟมาเท่าไหร่สิบห้านะครับแล้วก็ลบไป ขาดแปด ขาดแปดมีตรงไหนอีกอะ cri rate แปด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 อยู่ไหนวะ cri rate แปดอยู่ไหนวะ จำไม่ได้ cri rate แปดอยู่ไหนวะเออนั่นแหละทำให้ดูเป็นไกด์คร่าวๆประมาณนี้ว่าเนี่ยเราไล่ได้แล้วเราขาดอีกแปดใช่ไหมครับนั่นแหละอันนี้อันนี้เอออันอาจจะคำนวณตัวเลขไม่เป็นนะครับผมจำไม่ได้ผมลืมแต่ว่าแต่ว่า concept มันคือประมาณนี้แหละพอรู้แล้ว max cri rate ห้าสิบหกแล้วก็มาไล่นะครับว่าหัวคุณได้อะไรล่ะ เอ่อรวมเครื่องประดับแล้วอย่างเช่นมอไซค์สมมติว่าคุณจะมีใน โอ บี ที นะ <laughs> สมมติว่าคุณจะมีใน โอ บี ที นะครับอันนี้มอเตอร์ไซค์เทพนะครับแล้วก็แหวนมือก็เฮฟอันนี้น่าจะมีทุกคนแหละ cri rate สิบห้านะครับอันนี้ผมว่าคิดว่าน่าจะมีทุกคนอยู่แล้วนะครับที่เหลือคุณจะใส่เป็นแอมแล้วก็ใส่ดาดาดาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอาวุธมันจะใส่ option ได้ไม่ครบมั้งคือทั้งหมดทั้งมวลอยากจะบอกว่าคำนวณให้ดีแล้วก็ตัดสินใจให้ดีก่อนว่าในแต่ละช่องอ่ะเราได้ rate เท่าไหร่แล้ว rate เรามัน เอ่อ cover หรือยังนะครับซึ่งบางทีคุณทำ rate เกินถ้าคุณทำ rate เกินโอ้โหบ้าใส่ของ rate มากของออฟ craft ก็เป็นออฟ rate ยังยัดใบ rate เข้าไปอีกจน rate เอ้ยจน rate มันเกินนะครับ มันก็ไม่มีประโยชน์อย่างตอนนี้ rate ผมก็เกินอยู่นะที่เห็นห้าสิบสามทับห้าสิบสามเนี่ยจริงๆของผมตอนนี้น่าจะได้มันห้าสิบสี่ซึ่งถ้าผมยัด ถ้าผมยัดเอ่อ max cri rate ช่องแรกให้ดูซึ่งยัดให้ดูได้อะเมื่อกี้จำตัวเลขไว้แล้วกันตอนนี้ผมห้าสามห้าสามเนาะอ่ะนี่นะ max cri rate นะซื้อ โอ้ตายเพชรโม โอ้ my god โอเค งั้นทำให้ดูไม่ได้ เพราะว่าเพชรหมด แต่จะ เอ่อไล่คอนเซ็ปต์ให้ฟังกันแล้วกัน นะครับ อันเนี้ย <coughs> ผมมีสามรูใช่ไหมครับ แล้วผมก็กำลังจะยัดใบนี้ max cri rate ครับ max cri rate ปกติเนี่ย อุปกรณ์สองรูเนี่ย มันจะได้แค่ max cri rate สอง แต่ว่าถ้าคุณยัดสามรูนะครับ ยกตัวอย่างเสื้อผมนี่มันเป็นสามรู อ่ะ เสื้อนี้มันเป็นสามรูนะครับ max cri rate มันจะกลายเป็นสามครับ เท่ากับว่าผมมีเสื้อ max rate สาม มือ max rate สาม เป็นหก พื้นฐานติดตัวห้าสิบ ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นห้าสิบหก ซึ่งเกม Cabal เนี่ยเพื่อนเอ้ย ค่า cri อะไรเนี่ย ค่า cri เป็นค่าที่ส่วนใหญ่แล้วเราพิจารณากันเป็นอันดับแรกๆ เพราะดามง damage อะไรอ่ะ มันขึ้นกับค่านี่แหละ cri rate cri ดา พอเราไล่ พอเราไล่ max cri rate ได้แล้ว ว่าเราจะเอาเท่าไหร่ เราก็มาไล่ cri rate ตาม ให้มันแบบ พอดีหรือใกล้เคียงที่สุด หรืออย่างน้อยล้นก็อย่าไปล้นเยอะ ล้นสักหนึ่งอะไรเงี้ยคงไม่มีใครว่านะครับ แต่อย่าไปล้นเยอะ แล้วพอเราไล่ได้ดังนี้แล้ว เราค่อยมาไล่พวก amp กับ cri ดา ช่องไหน amp ได้ amp ช่องไหนดาได้ดา ซึ่ง amp กับดา amp มันได้ทุกช่อง amp มันได้ทุกช่องนะครับ ดูนะ นี่นะ หัวเสื้อมือเท้าอาวุธนะครับ amp มันได้ทุกช่อง แต่ดา มันไม่ได้ทุกช่อง ดา มันได้อะไรมั่งอะเนี่ย ดา มันได้หัว ได้อาวุธ อาวุธนะครับ เพราะฉะนั้นที่ที่คุณควรจะใส่เป็นดาแบบ ดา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 ไปเลยอะ่ะ ก็ควรจะเป็นช่องอาวุธอะไรประมาณนี้ ส่วนช่องช่องอื่นๆที่เราไม่ได้โฟกัสแต่แรกยกตัวอย่างรองเท้า รองเท้าเนี่ยก็จัดไปเลยสามแอมตึงๆอะไรประมาณนี้นะครับสามแอมนะครับเหลืออะไรอีกอะหมดแล้วเนาะก็เหลือแค่รองเท้าแหละเท้าสามแอมประมาณนี้นะครับอาวุธทำดาดาดาไม่ได้ต้องทำแอมดาดาอ๋อขอบคุณครับอ่ะมายกตัวอย่างรองเท้าที่ผมพูดถึงเมื่อกี้รองเท้าอ่ะเนี่ยเท้า จี เจ็ด แอมอันนี้ไม่ต้องราคาไม่ต้องดูนะกดให้ดูเฉยๆเนี่ยครับอาจจะเป็นรองเท้า แอม เจ็ด สองรู เจาะเพิ่มใส่ M M M อีกสามใบอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งใบ M Medium ก็ใบละแสนเพชร ซี บี ที เปิดจริงแพงกว่านี้กูว่า เปิดจริงแพงกว่านี้คิดว่านะครับเพราะว่าตอนนี้คือ ซี บี ที มันแบบเราลงสแปมดันกันได้มีของแจกมีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าเปิดจริงน่าจะแพงกว่านี้แหละ